อันตรายในมหาสมุทรและทะเลนั้นชัดเจน แต่มีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าบ่อน้ำ ทะเลสาบ หรือแม่น้ำธรรมดาธรรมดานั้นน่ากลัวแค่ไหน อะมีบาที่อาศัยอยู่ที่นั่นกัดกินสมองของคุณได้ ทรายดูดใต้น้ำดักจับคุณได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแหล่งน้ำด้วยซ้ำ แม้แต่น้ำดื่มธรรมดาธรรมดาก็ทำลายสุขภาพของคุณได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสาหร่ายที่มีกลิ่นแรงและบานสะพรั่งเหล่านี้ พวกมันอาจมีสีน้ำเงินอมเขียว แดง หรือน้ำตาลก็ได้ ถ้าสัมผัสพวกมันนั่นอาจเป็นวันสุดท้ายของคุณ สาหร่ายหลายชนิดมีพิษต่อมนุษย์และสัตว์ แบคทีเรียสีเขียวเหล่านี้คือไซยาโนแบคทีเรีย และก่อให้เกิดสาหร่ายที่เป็นอันตรายได้ แบคทีเรียเหล่านี้สังเคราะห์แสงได้ และแบคทีเรียบางชนิดผลิตไซยาโนท็อกซินที่เป็นอันตรายได้ ผู้คนอาจกินสารเหล่านี้เข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจขณะว่ายน้ำ สูดดมไอระเหย หรือกินปลาที่จับมาในน้ำที่ปนเปื้อน สารพิษจากสาหร่ายมีอยู่ทั่วไป จนแม้แต่น้ำที่คุณดื่มทุกวันก็อาจมีสารพิษเหล่านี้ได้ แม้ว่าน้ำขวดจากซุปเปอร์มาร์เก็ตจะปลอดภัยกว่ามากก็ตาม ตามการประมาณการ ชาวอเมริกัน สามสิบถึงสี่สิบแปด ล้านคน ได้รับน้ำดื่มจากทะเลสาบ และอ่างเก็บน้ำที่อาจปนเปื้อนไซยาโนแบคทีเรียเป็นระยะระยะ ในกรณีดังกล่าว สาหร่ายก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ ขึ้นอยู่กับประเภทของไซยาโนท็อกซิน อาจทำให้ผิวหนังระคายเคือง ตับเสียหาย มีปัญหาทางเดินหายใจและอื่นๆ นอกจากนี้ควรดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณให้ดี สัตว์อย่างหมาเป็นสัตว์ที่ไวต่อผลกระทบของสาหร่ายมาก แหล่งน้ำเกือบทุกแห่งมีฟอสฟอรัส ไนโตรเจน และสารอื่นๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช สาหร่ายและจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นสารธรรมชาติล้วนๆ และจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในระบบนิเวศทางน้ำ แต่เมื่อมีสารเหล่านี้มากเกินไป ก็จะทำให้แหล่งน้ำปนเปื้อน และส่งเสริมการเจริญเติบโตของสาหร่าย และแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ซึ่งมักเกิดขึ้นใกล้เมืองและพื้นที่ชนบท เมื่อกระแสของเหลวที่ปนเปื้อนไหลเข้าสู่แหล่งน้ำเปิด อุณหภูมิของน้ำที่อุ่นขึ้น จะกระตุ้นให้ไซยาโนแบคทีเรียเติบโต ไซยาโนแบคทีเรียจะเริ่มขยายพันธุ์และดูดซับแสงแดดมากขึ้น ทำให้มีน้ำอุ่นขึ้น และเร่งการเติบโตของสาหร่าย ไม่ได้หมายความว่าคุณควรหลีกเลี่ยงเฉพาะสาหร่ายเท่านั้น กระแสน้ำยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อมนุษย์อีกด้วย และอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจพบกับปรากฏการณ์นี้ได้ ไม่เพียงแค่ในทะเลและมหาสมุทรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทะเลสาบขนาดใหญ่ด้วย ตัวอย่างเช่น ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ง่ายในบริเวณเกรทเลก กระแสน้ำในทะเลสาบเหล่านี้เกิดขึ้นจากสภาพธรรมชาติที่แตกต่างกัน ลมแรง พื้นทะเลที่ไม่เรียบ ความลาดชันของชายหาด คลื่นและปัจจัยอื่นๆ ทำให้เกิดกระแสน้ำอันตรายที่อาจมองไม่เห็นบนผิวน้ำ แต่ถ้าคุณติดอยู่กับกระแสน้ำดังกล่าว การหนีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กระแสน้ำบางกระแสอาจเร็วเกิน แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าความเร็วของนักว่ายน้ำโอลิมปิกซะอีก มีกระแสน้ำอันตรายหลายประเภท แต่ลองมาดูกระแสน้ำย้อนกลับกันก่อน กระแสน้ำย้อนกลับเกิดขึ้นเมื่อน้ำติดอยู่ในโพรงเล็กๆ ระหว่างชายหาดกับน้ำตื้น น้ำจะสะสมอยู่ที่นั่นและไม่มีทางออก น้ำจะไหลเข้าไปในโพรงมากขึ้นเรื่อยๆ แรงดันจะเพิ่มขึ้น และในบางจุดน้ำจะทะลุเข้าไปในเส้นทางแคบๆ ไหลออกมาเป็นลำธารที่ไหลเชี่ยว ถ้าคุณติดอยู่ในลำธารนี้ น้ำจะพัดพาคุณลงไปในทะเลสาบ คุณต้องว่ายน้ำไปด้านข้างเพื่อหนีออกมา นอกจากนี้ยังมีกระแสน้ำอันตรายที่ไหลไปตามชายฝั่ง เมื่อคุณว่ายไปข้างหน้าเล็กน้อย กระแสน้ำจะเริ่มพัดพาคุณไปด้านข้าง ในกรณีนี้คุณต้องว่ายน้ำเฉียงเข้าหาชายฝั่ง ในขณะที่เคลื่อนตัวไปตามกระแสน้ำ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งในน้ำ หรืออาจจะเรียกได้ว่าอันตรายที่สุดก็คือทรายดูดใต้น้ำ ถ้าคุณติดอยู่ คุณจะเจอปัญหาใหญ่ เพราะยิ่งคุณดิ้นรนมากเท่าไหร่ ทรายดูดก็จะยิ่งกำจัดการเคลื่อนไหวของคุณมากขึ้นเท่านั้น เมื่อน้ำจากแหล่งธรรมชาติ เช่นน้ำพุธรรมชาติพุ่งขึ้นมาและรบกวนพื้นแม่น้ำ ก็จะสร้างส่วนผสมที่หลวมและหนาแน่นที่ก้นแม่น้ำ ซึ่งกลายเป็นกับดักที่แท้จริง ส่วนผสมนี้หลวมเกินกว่าที่จะรับน้ำหนักตัวได้ แต่แน่นเกินกว่าที่จะปล่อยให้คุณหนีออกมาได้ อันตรายนี้อาจแฝงตัวอยู่ในน้ำนิ่ง ซึ่งเกิดจากน้ำใต้ดินที่ไหลขึ้นมา นอกจากบริเวณใต้น้ำแล้ว ทรายดูดยังมักพบได้บ่อยที่สุดใกล้ชายฝั่ง ในหนองบึง และใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ ถ้าอยากรู้วิธีหนีจากทรายดูด มาดูการทำงานของมันกัน ทรายดูดเป็นส่วนผสมของน้ำและวัสดุที่มีความหนาแน่น เช่นทราย ตะกอนหรือดินเหนียว ส่วนผสมนี้ทำให้เกิดพื้นผิวที่ดูแข็งแกร่ง แต่ยุบตัวลงภายใต้แรงกดหรือแรงสั่นสะเทือน ส่วนที่เป็นของแข็งของทรายดูดประกอบด้วยมวลส่วนใหญ่ แต่ส่วนน้ำจะสร้างช่องว่างระหว่างอนุภาคที่มีความหนาแน่น เมื่อสารหนืดนี้เผชิญกับแรงกดดันจากภายนอก ความหนืดของสารจะเปลี่ยนและทำหน้าที่เหมือนเจล เมื่อคุณเหยียบลงไป ความหนาแน่นของเจลจะลดลง และคุณจะเริ่มจมลง ทรายรอบๆเท้าของคุณจะยุบตัวและแน่นขึ้น ยิ่งคุณขยับตัวมากเท่าไหร่ ส่วนผสมก็จะยิ่งคงสภาพเป็นของเหลวนานขึ้นเท่านั้น ในขณะที่อนุภาคของทรายจะอัดตัวแน่นขึ้นรอบตัวคุณ ในภาพยนตร์เรามักจะเห็นทรายดูดกลืนคนจนหมด แต่ในความเป็นจริงแล้วมันทำงานแตกต่างออกไป คุณจะจมลงไปในทรายดูดได้มากที่สุดถึงเอว แต่คุณขึ้นมาไม่ได้ ถ้าคุณติดอยู่ในทรายดูดใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ อาจมีความเสี่ยงที่น้ำจะขึ้นและน้ำท่วมบริเวณนั้น นอกจากนี้คุณยังเสี่ยงต่อการสูญเสียความร้อนในร่างกาย หรือหายใจลำบากอีกด้วย มีปัญหาหลายอย่าง แต่มีทางแก้เพียงสองทางเท่านั้น วิธีแรกคือขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าไม่มีใครอยู่แถวนั้น คุณต้องพยายามหนีออกจากทรายด้วยการเคลื่อนไหวที่ช้าและนุ่มนวล ยิ่งคุณเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น สิ่งแรกที่ควรทำคือสงบสติอารมณ์ ยิ่งคุณตื่นตระหนกมากเท่าไหร่ คุณก็จะเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นเท่านั้น โดยไม่จำเป็น จากนั้นพยายามเอนหลังหรือไปข้างหน้าและเคลื่อนไหวขาช้าๆ ราวกับพยายามว่ายน้ำ ยิ่งคุณออกแรงกดบนพื้นทรายน้อยลงเท่าไหร่ การเคลื่อนไหวของคุณก็จะอิสระมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าคุณต้องย้ายน้ำหนักจากจุดหนึ่งและกระจายน้ำหนักให้ทั่วพื้นผิวรอบตัวคุณอย่างเท่าเทียมกัน อย่าเคลื่อนไหวกระทันหัน ถ้าคุณไปถึงพื้นแข็ง ให้นั่งลงบนนั้นแล้วค่อยๆดึงขาของคุณออกจากทรายดูด ถ้าคุณอยู่ไกลจากแผ่นดิน ให้ว่ายน้ำเข้าหาพื้นอย่างช้าๆ และขอความช่วยเหลือ และตอนนี้อันตรายที่น่ากลัวที่สุดที่แหล่งน้ำบางแห่งซ่อนอยู่ ในน้ำบางแห่งมีอะมีบาที่กินสมองของคุณได้ พวกมันถูกเรียกว่าอะมีบากินสมอง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะมีบาชนิดนี้เป็นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ประเทศออสเตรเลีย หลังจากที่ผู้คนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบชนิดผิดปกติ ปัจจุบันจำนวนผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ยังไงก็ตามมีเพียงนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเท่านั้นที่ติดตามกรณีการติดเชื้อนี้ เป็นไปได้ว่าในประเทศอื่นๆไม่มีการบันทึกข้อมูลดังกล่าว ผู้คนอาจต้องทนทุกข์ทรมานจากอะมีบาเหล่านี้บ่อยกว่ามาก โอกาสรอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับพวกมันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อะมีบาที่กินสมองอาศัยอยู่ในน้ำจืดและดินที่อุ่น น้ำเค็มหรือน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนไม่เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ อะมีบาที่กินสมองไม่เป็นอันตรายต่อคุณ ถ้าคุณกลืนมันเข้าไป อะมีบาจะติดเชื้อในสมองของคุณผ่านทางโพรงจมูกเท่านั้น เมื่อน้ำเข้าไปในจมูก อะมีบาจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อจมูก เคลื่อนตัวไปที่สมอง และโจมตีระบบประสาทส่วนกลาง อาการแรกที่ผู้ติดเชื้อรู้สึกคือปวดหัว มีไข้ คอแข็ง และคลื่นไส้ การติดเชื้ออาจเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่วัน แต่ยิ่งเวลาผ่านไป อาการของผู้ติดเชื้อจะยิ่งแย่ลง ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายตัวหลังจากว่ายน้ำในน้ำจืด ควรรีบไปพบแพทย์ทันที โอกาสที่จะหายดีมีน้อยมาก แต่ก็คุ้มค่าที่จะต่อสู้ นอกจากนี้ยังมีบางกรณีที่แพทย์ช่วยชีวิตคนได้ทันท่วงที เป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจพบการมีอยู่ของอะมีบาเหล่านี้ ถ้าคุณไม่แน่ใจแต่ต้องการว่ายน้ำในทะเลสาบจริงๆ ให้พยายามอย่าดำน้ำ ในกรณีนี้อะมีบาจะไม่มีโอกาสแพร่เชื้อให้กับคุณ สิ่งสำคัญคือต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้าจมูกของคุณ แม้ว่าคุณจะต้องการว่ายน้ำในสระก็ตาม ให้แน่ใจว่าน้ำได้รับการฆ่าเชื้ออย่างดี ไม่ว่าคุณจะวิตกกังวลแค่ไหนหลังจากดูคลิปนี้ เรามาสงบสติอารมณ์กันหน่อยดีกว่า ในโลกนี้ไม่มีการติดเชื้อจากอะมีบาที่กินสมองมากนัก โอกาสที่มันจะเข้าไปในจมูกของคุณนั้นค่อนข้างต่ำ คุณไม่ได้กลัวที่จะถูกฉลามโจมตีตลอดเวลาที่ว่ายน้ำในทะเลใช่ไหม แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวัง